เจ้าอาเมนเอเมนนะคะ ก็พี่น้องทุกคนสบายดีใช่ไหมคะ ก็มีพระเจ้านะคะ เราสบายดี <laughs> นะคะ เราเราเราเชื่อว่าพระองค์จะทรงปกป้องเราดูแลรักษาเราอย่างดีนะคะ พี่น้อง พี่น้องเราก็ก่อนก่อนหน้านี้พระเจ้าย้ำข้าพเจ้าอยู่เรื่อยๆถึงพระคัมภีร์ที่ว่าพายุพายุหมุนวนเนาะเราก็เห็นจริงๆว่าเออสถานการณ์มันเหมือนพายุหมุนวนจริงๆ ก็คือเดี๋ยวเข้ามาร้อนแรงอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็เชื่อว่าพระหัตถ์ของพระเจ้านั้นทรงอยู่กับเรานะคะ แล้วก็อยู่กับคริสตจักรของพระองค์นะคะ วันนี้นะคะข้าพเจ้าจะ ได้มีโอกาสแบ่งปันนะคะ พี่น้องถึงถึงคริสตจักรคริสตจักรในยุคสุดท้ายนะคะคริสตจักรในยุคสุดท้าย ก็พี่น้องคงเคยปีเรียนเรื่องยุคสุดท้ายเยอะแล้วนะคะ ทีนี้เรามาพูดถึงว่าในพระคัมภีร์ยอห์นในพระคัมภีร์วิวรณ์นะคะ ยอห์นได้เขียนถึงคริสตจักรทั้งเจ็ดข้าพเจ้าก็มานึกถึงนะคะเออพระเจ้าให้ให้หยุดบทต้นๆเลย ก็จะพูดถึงว่าคริสตจักรในยุคสุดท้ายก็จะมีลักษณะแบบนี้นี่แหละนะคะ แล้วก็มีคำเตือนมาถึงอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งคำเตือนนั้นก็เป็นข้อคิด พระเจ้าเตือนเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าพระเจ้าอ่า โกรธหรือพระเจ้าเกลียดหรือพระเจ้าไม่อยากจะใช้คริสตจักรนั้นไม่ใช่ แต่พระคัมภีร์ย้ำชัดเจนว่าพระองค์รักจึงเตือนแล้วก็ตีสอนเขาให้เขากลับมา มันทำให้เราต้องกลับมาดูตัวเราพี่น้องอย่ามองคริสตจักรและอย่ามองคนอื่นนะคะ ให้สำรวจที่ตัวเราตัวเราก่อน เราต้องเปลี่ยนตามพระคำของพระเจ้าก่อนนะคะ ก็ คำเตือนถึงคริสตจักรในยุคสุดท้ายข้าพเจ้าจะไปที่คริสตจักรเลาดีเซียเลยนะคะคริสตจักรที่เจ็ดเลยนะคะคริสตจักรสุดท้ายเลยนะคะ อยู่ในพระธรรมวิวรณ์บทที่สามข้อสิบสี่ถึงยี่สิบสองนะคะคริสตจักรที่ไม่ได้ยินแล้วก็ไม่ได้เห็นการสำแดงของพระเจ้านะคะ แล้วก็ เป็นคริสตจักร ในแต่ข้าพเจ้าจะอ่านแค่สองข้อนะคะก็คือวิวรณ์บทที่สิบเก้าเอ้ยวิวรณ์บทที่สามข้อสิบเก้าถึงยี่สิบนะคะวิวรณ์บทที่สามข้อสิบเก้าถึงยี่สิบเป็นพระคัมภีร์คลาสสิกที่เราใช้กันเยอะมากเลยนะคะ ข้อสิบเก้าบอกว่าเรารักใคร เราก็ตักเตือนและตีสอนเขา เพราะฉะนั้นจงมีความกระตือรือร้นและกลับใจใหม่ นี่แน่ เรายืนเคาะอยู่ที่ประตู ถ้าใคร ได้ยินเสียงของเรา และเปิดประตู เราจะเข้าไปหาเขาและรับประทานอาหารร่วมกับเขาและเขาจะรับประทานอาหารร่วมกับเรา เราอธิษฐานด้วยกันนะคะข้าแต่พระเจ้าในเวลานี้เราขอเปิดหัวใจของเราให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานอย่างเต็มที่ เปิดตาให้เราได้เห็นความรักของพระองค์ผ่านพระคำข้อนี้จะเป็นเสียงเตือนที่เราต้องเชื่อฟังและเริ่มต้นกับพระเจ้าด้วยหัวใจอย่างแท้จริงเราขอฝากเวลานี้ไว้กับพระองค์ด้วยขอบคุณพระเจ้าอาเมนนะคะ พี่น้องข้าพเจ้ามีตัวอย่างที่ลงไว้ในเฟซนะคะ ตัวอย่างก็คือว่ามีคริสตจักรใหญ่คริสตจักรหนึ่งเป็นคริสตจักรใหญ่โตมากเลย ในเมืองที่ใหญ่โตคล้ายๆอยู่ในกรุงเทพอย่างเงี้ยนะคะ มีคนผิวดำคนหนึ่งนี่เป็นเรื่องของต่างประเทศ มีคนผิวดำคนหนึ่งแต่งตัวสกปรกมากเลย เขาก็ไปเคาะประตูที่อยากจะเข้าไปในคริสตจักรนั้น แต่คริสตจักรใหญ่นั้นไม่ต้อนรับเขา ปิดประตูไม่ต้อนรับเขาเลยอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยนั่งลงที่แบบบันไดหน้าประตูโบสถ์ใหญ่หรูสวยงาม ก็ท้อใจมากเลยว่าทำไมเขาถึงเข้าไปคริสตจักรแห่งนี้ไม่ได้ ขณะที่เขานั่งท้อใจเขาก็หันไปมองกับชายชุดขาวคนหนึ่ง นั่งอยู่ข้างๆเขา เขาก็เลยหันไปถามว่า อ้าว ท่านก็เข้าไม่ได้เหรอ <laughs> ท่านก็เข้าคริสตจักรใหญ่แห่งนี้ไม่ได้เหรอ คนชุดขาวนั้นก็เลยบอกว่า เราก็เคาะประตูอยู่นานแล้วเหมือนกัน เขาก็ไม่เปิดต้อนรับเรา พี่น้องคนชุดขาวนั้นก็คือพระเยซูคริสต์เจ้า พี่น้องคิดดูนะคะว่าขนาดพระเยซูยังเข้าคริสตจักรนี้ไม่ได้เลยนะคะ แล้วคนทั่วไปคนยากจนคนแบบเชิญผิวดำก็เหยียดผิวก็จะเข้าไปคริสตจักรนั้นได้อย่างไร บทเรียนนี้ก็ทำให้นึกถึงคริสตจักรหนึ่งในพระคำพระธรรมวิวรณ์ก็คือคริสตจักรเลาดีเซีย คริสตจักรเลาดีเซียนะคะ เป็นคริสตจักรที่ อ่าเป็นคริสตจักรใหญ่แต่ไม่มีพระเยซูนะคะ เป็นคริสตจักรที่ไม่มีพระเยซู หมายความว่ายังไง ไม่มีพระเยซูก็คือเขาไม่เห็นพระเยซู เขาไม่ได้ยินเสียงแห่งความรักของพระเยซู เพราะว่าขนาดพระเยซูมาเคาะ เขาก็ไม่ได้ยินเสียงเลย อย่างเงี้ยนะคะ ก็คือคริสตจักรที่ฟังเสียงพระเจ้าไม่ได้ คริสตจักรที่ไม่รับการเปิดเผยสำแดง คริสตจักรที่มีแต่พิธีกรรม มีแต่พิธีกรรมระบบระเบียบ แล้วก็มีแต่คนแบบมีฐานะเข้ามาในคริสตจักรมากมาย เข้ามาโบสถ์สม่ำเสมอนะคะ แต่เขาไม่ได้มีชีวิตกับพระเจ้า เขาแห้งแล้ง เขาขาดแคลนฝ่ายจิตวิญญาณ นี่เรามาดูรายละเอียดเลยนะคะว่าคริสตจักรที่ไม่มีพระเยซู แต่เป็นคริสตจักรใหญ่นะคะ พี่น้องอย่ามองคริสตจักรอย่างที่บอกให้มองตัวเราดูหัวใจของเราก่อนนะคะ ก็คือว่าพี่น้องจะเห็นว่าในในวิวรณ์บทที่สามข้อสิบสองถึงยี่สิบสองพูดถึงเรื่องคริสตจักรเมืองเลาดีเซียทั้งหมดเลยนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งข้าพเจ้าอยากจะแนะนำคนที่อ่านพระคัมภีร์หรือคนที่ มีของประทานการเผยพระวจนะพี่น้องดูการเผยพระวจนะของยอห์นได้เลยนะคะว่าลักษณะของการเผยพระวจนะของยอห์นซึ่งเป็นการเผยพระวจนะระดับตักเตือนแก้ไขเป็นอย่างไรไม่ใช่ระดับหนุนจิตชูใจนะคะส่วนใหญ่เราจะหนุนเผยพระวจนะลักษณะหนุนจิตชูใจแต่อันนี้คือตักเตือนแก้ไขนั้นเราจะเห็นว่าเขาจะใช้แบบลักษณะของสี่ สี่หมวดหรือสี่โครงร่างอย่างแรกเขาจะพูดถึงความรักของพระเจ้าหรือพระลักษณะของพระเจ้าก่อนเขาจะไม่เตือนก่อนนะคะเขาจะพูดว่าพระเจ้ารักอย่างไรพระเจ้าเป็นอย่างไร จากนั้นเขาจึงพยายามเตือน เตือนด้วยถ้อยคำที่เป็นสัญลักษณ์นะคะ ไม่ใช่ตรงๆ ถ้อยคำที่เป็นสัญลักษณ์ เพื่อให้เขาเห็นตัวเอง ให้เขาคิดเอง อย่าไปจี้ความผิดของเขา แต่ให้เขาคิดเองว่าเขาเป็นอย่างไรนะคะ ก็คือเขาจะพูดถึง อ่า เขาจะเผยถึงเรื่องคำเตือน จากนั้นหมวดที่สามก็คือเขาจะหาวิธีแก้ไขให้ ผู้เผยพระวจนะที่ดีจะต้องมาถึงระดับนี้คือหาวิธีแก้ไขให้ ไม่ใช่เตือนว่าเตือนตำหนิแล้วจบเลยนะคะ แต่เขาจะหาวิธีแก้ไขให้ สุดท้ายที่สี่ เขาจะให้คำสัญญาแห่งชัยชนะ เขาพระเจ้าเรียนรู้เองนะคะ ว่านี่คือลักษณะการเผยพระวจนะที่ดีมาก บอกถึงความรักของพระเจ้าก่อน ว่าพระเจ้าเป็นอย่างไร บอกถึงจุดที่เขาจะต้องแก้ไขหรือสิ่งที่เราต้องเตือนด้วยความรัก และใช้ภาพที่พระเจ้าให้เห็น ไม่ใช่เตือนตรงๆนะคะ จากนั้นหาทางแก้ไขให้เขาด้วย แล้วก็บอกถึงพระสัญญาแห่งชัยชนะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาดูว่ายอห์นก็ใช้วิธีนี้ในการเผยพระวจนะถึงคริสตจักรในยุคสุดท้าย พี่น้องพูดถึงคริสตจักรยุคสุดท้ายก็คือยุคเราใช่ไหมคะ ในพระในเลาดีเซียเนี่ยลักษณะของคริสตจักรก็จะเหมือนกับคริสตจักรยุคของเรา ก็คือมีความเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีโบสถ์ที่ใหญ่แล้ว มีคนเยอะแล้วอะไรประมาณนี้ เป็นเมืองหลวง เป็นที่พูดอย่างนี้หมายถึงว่าคริสตจักรเล็กๆจะไม่มีแบบนี้มีได้นะคะ ทั้งคริสตจักรเล็กและคริสตจักรใหญ่อาจจะมีลักษณะแบบนี้ ซึ่งเป็นยุคนี้แหละ มียุคเทคโนโลยี มีการเงินที่ดี มีความสุขสะดวก สะดวกสบายมากมาย ก็คล้ายๆคริสตจักรเมืองเลาดีเซียนี่แหละนะคะ และเรามาดูด้วยกันนะคะ ในข้อที่สิบเก้าจะเห็นว่าพระคัมภีร์ใช้คำว่าเรารักใคร เราก็ตักเตือนและตีสอนเขา หมายถึงว่าที่พระเจ้ามาบอกเพื่อให้เราได้สัมผัสความรักของพระเจ้า ไม่ได้สัมผัสความเศร้าใจอะไรอย่างเงี้ยหรือหดหู่ แต่รู้ว่าพระเจ้ารักจึงเตือนแล้วก็บอกเพื่อให้เราได้ตระหนักอย่างเงี้ยนะคะ ว่าเป็นอย่างไรเหมือนสุภาษิตบทที่สามข้อสิบเอ็ด สิบสองบอกว่าพระเจ้าทรงตักเตือนผู้ที่ทรงรักดังบิดาเตือนบุตรที่เขาโปรดปรานขอบคุณพระเจ้าที่มีการเตือนใช่ไหมคะทำให้เพราะเรารู้ว่าพระเจ้ารักเราแล้วก็เราคือบุตรที่พระเจ้าโปรดปรานนะคะบริบทข้าพเจ้าจะมาพูดถึงบริบทคริสตจักรเมืองเลาดีเซียนะคะเป็นคริสตจักรที่เจ็ดที่พระเยซูเตือน ก็คือคริสตจักรนี้เป็นคริสตจักรใหญ่เป็นคริสตจักรในเมืองใหญ่เป็นคริสตจักรที่มีความมั่งคั่งมีกลุ่มโตเยอะอย่างนี้ก็ได้นะคะมั่งคั่งและเมืองเลาดีเซียเนี่ยเป็นเมืองที่มีเศรษฐกิจดีมากเลยคล้ายๆกรุงเทพคล้ายๆพัทยาหรือภูเก็ตอย่างเงี้ยนะคะเขามีชื่อเสียงในการค้าขายเป็นเหมือนตลาดการค้าขายที่ดีเขามีศูนย์กลางธนาคารเป็นศูนย์กลางธนาคารใหญ่มีอุตสาหกรรมสิ่งทอผ้าใหญ่เป็นเมืองแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะและมีอุตสาหกรรมเกี่ยวกับยาดี นะคะยาดีโดยเฉพาะยาทาตา ที่นั่นนะคะก็คือเขาจะมีฝุ่นละอองใช่ไหมฝุ่นจากทรายอย่างเงี้ยก็จะมียาหยอดตาที่เมื่อหยอดไปแล้วทำให้ตาแบบไม่ระคายเคืองรักษาตาดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีโรงเรียนแพทย์ <laughs> มีหมออยู่ที่นั่นเยอะอย่างเงี้ยนะคะก็คือเป็นเมืองที่เศรษฐกิจดีการค้าขายดีมีการธนาคารมีแฟชั่นดีสิ่งทอดีมียารักษาโรคดีดีหมดเลยนะคะคนในกินเหล่านี้ก็เข้ามาในคริสตจักรแต่จุดอ่อนของเมืองเลาดีเซียก็คือเขาขาดแคลนน้ำ ก็คือไม่มีน้ำในเมือง นะคะเขาจึงต้องมีการเหมือนกับข้างนอกข้างนอกนั้นเนี่ยจะมีเหมือนบ่อน้ำพุเขาจะต้องต่อต่อท่อบ่อน้ำพุจากนอกเมืองเข้ามาในเมือง นะคะบ่อน้ำพุร้อนนั่นเองนะคะขณะที่ต่อท่อมาเนี่ยมันก็จะเป็นน้ำที่ไม่ร้อนแล้วใช่ไหมคะก็จะเป็นลักษณะเหมือนน้ำกร่อยหรือน้ำกำมะถันถ้าเราเคยไปเที่ยวบ่อน้ำพุร้อนเนี่ยต้นๆบอกว่าจะร้อนมากเลยแช่น้ำก็จะรักษาโรคได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะกินแล้วก็แบบว่าเออมันจะเป็นยารักษาที่ดีแต่ถ้าเป็นน้ำกร่อยๆอ่ะมันก็จะเหม็นใช่ไหมคะเหม็นแล้วก็เหม็นแล้วก็น้ำนั้นก็กินไม่ได้ ถ้าใครกินเข้าไปก็จะอ้วกเหมือนกับพระคัมภีร์พูดว่าคายออกมาก็คือมันกินไม่ได้มันเหม็นเหม็นกำมะถันมันก็ต้องอ้วกออกมาคายออกมาอะไรประมาณนี้นี่คือบริบทนะคะ อ่ะเรามาดูด้วยกันนะคะว่าเมืองเลาดีเซียเนี่ยเป็นเมืองที่อาจารย์เปาโลห่วงใยแล้วก็รักมากเลยในพระคัมภีร์ได้เคยบอกไว้ว่าท่านเคยไปดูแลเอาใจใส่ไปบุกเบิกไปตรากตรำทำงานที่นั่นนะคะเมื่อก่อนนี้พี่น้องเคยเอาจริงเอาจังเคยรักพระเจ้าเคยประกาศข่าวประเสริฐอย่างร้อนรนแต่เป็นเพียงแค่อดีตพี่น้องอยากจะบอกว่าอดีตเราอาจจะเคยร้อนรนรับใช้พระเจ้าเป็นยังไงเราไม่รู้แต่ปัจจุบันพระเจ้ามองนะคะว่าเราเป็นยังไงเรายังร้อนรนอยู่หรือเปล่านะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะคริสตจักรนี้พระเจ้าตำหนิค่อนข้างแรงเลยว่าเราต้องดูว่าเป็นยังไงเรามาดูลักษณะของคริสตจักรที่ไม่ได้ยินหรือไม่เข้าใจการสำแดงพระเจ้าหรือคริสตจักรที่ไม่ได้ต้อนรับพระเยซูอยู่ในคริสตจักรนะคะทั้งๆที่เขาเป็นคริสเตียนนะคะหนึ่งเรามาดูนะคะอย่างที่ข้าพเจ้าให้โครงไว้ลักษณะของพระเยซูคริสต์ก่อนว่าเป็นอย่างไร ในข้อที่สิบสอง สิบสามนะคะ บอกว่าอ่า ข้าพเจ้าเขียนถึงคริสตจักรเมืองเลาดีเซียว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าพระอาเมน ท่านเป็นพยานที่สัตย์ซื่อและสัตย์จริงและเป็นต้นกำเนิดแห่งสิ่งสารพัดพระองค์สร้างที่พระเจ้าสร้างนั้นตรัสดังนี้ว่าพี่น้องลักษณะของพระเยซูอย่างที่บอกคือลักษณะอันแรกพูดถึงหัวใจของพระเยซูก่อนนะคะว่าพระเจ้าบอกว่าทุกคริสตจักรนะมีทูตสวรรค์ประจำอยู่นะคะก็อาจจะหมายถึงมีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่หมายว่าพระเจ้ามองอยู่ทุกคริสตจักรทั้งคริสตจักรเล็กและคริสตจักรใหญ่พระเจ้าเฝ้ามองดูอยู่นะคะแล้วก็พระองค์เนี่ยเป็นพระเจ้าอาเมนคืออาเมนแปลว่าเป็นไปตามนั้นใช่ไหมคะอาเมนเนี่ยค่ะ พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่สัตย์ซื่อและสัตย์จริงสิ่งที่พระองค์จะเตือนสอนเราพระองค์จะบอกว่าเพราะพระองค์เป็นพระเจ้าที่สัตย์ซื่อ เป็นความจริงไม่มีสิ่งใดโกหกพระเจ้าได้พฤติกรรมภายนอก โบสถ์สวยงามไม่สามารถหลอกพระเจ้าผู้ทรงเป็นองค์สัพพัญญูได้พระองค์เป็นต้นกำเนิดของสิ่งสารพัดหมายความว่าพระเจ้าจะบอกว่าทุกสิ่งที่เขามีทุกการอวยพรที่เขามีทุกเศรษฐกิจที่เขาบังคับร่ำรวยนั้นเพราะพระเจ้าอวยพรเขานี่คือสิ่งที่พระเจ้าสะกิดสะกิดใจเขาก่อนนะคะว่าพระองค์เป็นผู้สัตย์ซื่อสัตย์จริงนะคะพระองค์เป็นพระเจ้าที่อวยพรเขานะครอบครองคริสตจักรของเขาอยู่นะครอบครองตัวเขาอยู่นะทุกการอวยพรของพระเจ้านั้นมาจากพระองค์นะคะมาจากพระองค์อย่างแท้จริงนี่ก็คือสิ่งที่เราได้เห็นนะคะ นั้นแม้พวกเขาจะไม่สัตย์จริงนะคะก็คือมีแต่สิ่งที่ฉาบสวยงามแต่ข้างในไม่ได้สัตย์จริงแต่พระเจ้าก็ยังทรงสัตย์จริงพระเจ้าก็ยังเป็นพระเจ้าแห่งการอวยพรเขาอยู่อย่างเงี้ยนะคะนี่ก็คือสิ่งที่พระเจ้าบอกนะคะนี่คือลักษณะของพระเจ้าต่อที่มีต่อคริสตจักรเมืองเลาดีเซียคือพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าสัตย์จริงเป็นพระเจ้าที่ครอบครองและเป็นพระเจ้าที่อวยพรสมาชิกของเขาอยู่ส่วนมาอวยพรเราอยู่ให้เรามีธุรกิจการงานที่มั่นคงก็เพราะพระเจ้าอย่าลืมสิ่งนี้นะอะไรประมาณนี้นะคะโรมบทที่สิบเอ็ดข้อสามสิบหกบอกว่าสิ่งสารพัดมาจากพระองค์โดยพระองค์และเพื่อพระองค์นะคะ นี่ต่อไปมาดูลักษณะของคริสตจักรเมืองเลาดีเซียที่เป็นข้อแก้ที่ต้องแก้ไขนะคะที่ต้องถูกตักเตือนมีอะไรบ้างนะคะลักษณะเมืองเลาดีเซียที่ต้องแก้ไขหรือตักเตือนมีอะไรบ้างนะคะ สองจุดหนึ่ง เป็นคริสเตียนแต่อุ่นๆ <laughs> อุ่นๆนะคะไม่ร้อนไม่เย็นข้อที่สิบห้า สิบหกก็คือเจ้าไม่ร้อนไม่เย็น นะคะถ้าเจ้าเป็นแต่เพียงอุ่นๆไม่ร้อนไม่เย็นเราก็จะคายออกมาเหมือนกับน้ำผู้ร้อนก่อยเนี่ยนะคะก็จะต้องคายออกมานะคะ ไม่ร้อนไม่เย็นหมายความว่ายังไงพี่น้องหมายความว่า คือดูก็คือไม่ได้ร้อนรนแบบโอ้ยร้อนรนมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ก็ไม่ได้เย็นเลยพี่น้องเข้าใจไหมคะหมายว่าคำว่าเย็นเนี่ยหมายถึงว่าพี่น้องดูคริสเตียนที่เย็นก็คือเขาไม่เอาอะไรเลยเขาแบบออกห่างจากพระเจ้าเขาหลงหายไปเลยเขาทำบาปถ้าเย็นแบบนี้เราเห็นชัดใช่ไหมคะเห็นว่าเอ้ยเขาทำบาปนะเขาห่างจากพระเจ้านะเขาทำไม่ถูกต้องนะถ้าเย็นแบบนี้เราก็ห่วงใยเราก็จะรีบไปตามเขากลับคืนมาเราก็จะอธิษฐานเผื่อเขาหนักมากเลยถ้าเย็นปุ๊บเราก็จะได้ช่วยเหลือทันหรือถ้าร้อนรนโอ้ยพี่น้องประกาศเอาจริงเอาจังแบบร้อนรนเสียงดังเอเมนอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบเออคนนี้เราก็จะเรียกเขามาใช้คนสองประเภทนี้ก็คือร้อนก็เลยเย็นไปเลยก็ได้จัดการไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นอุ่นๆเป็นยังไงอุ่นๆก็คือมาโบสถ์สม่ำเสมอมาเซลล์สม่ำเสมอมานั่งเงียบๆแต่ว่าข้างในใจเขาไม่มีพระเจ้า ไม่มีการสามัคคีธรรมกับพระเจ้าในใจขาดสันติสุขมีแต่ความกังวลกวายมีแต่ความแห้งแล้งมีแต่การงานที่อยู่ในใจมีแต่สิ่งที่ต้องทำนู่นทำนี่มีแต่การบริหารจัดการมีแต่งานทางโลกมีแต่งานเนื้อหนังเต็มไปหมดเลยเขาไม่ได้มีเวลาพักสงบกับพระเจ้า เขาก็ไม่อยากรับใช้พระเจ้าด้วยเขาขอแค่มาโบสถ์ให้รู้สึกไม่ผิดไม่ฟ้องผิดอย่างเงี้ยนะคะมาเพื่อให้สถิติโบสถ์เต็มๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะมาประชุมสม่ำเสมอเลยแต่หัวใจไม่เคยเฝ้าเดี่ยวไม่เคยนมัสการมาเป็นธรรมเนียมมาเป็นประเพณีมาเป็นบารมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือเป็นคริสเตียนอุ่นๆพี่น้องพอจะนึกภาพออกเพราะฉะนั้นคริสเตียนอุ่นๆพระเจ้าก็เลยไม่รู้จะใช้เขาอย่างไรหลายคนมีศักยภาพหลายคนมีสิ่งดีมากมายมีของประทานเยอะแต่พระเจ้าใช้ไม่ได้เพราะเขาอุ่นๆนะคะหมายความว่าในในในมัทธิวบทที่สิบเอ็ดข้อสิบสองบอกว่าแผ่นดินสวรรค์เป็นเหมือนคนที่แสวงหาด้วยใจร้อนรนนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องคะ มันเหมือนกับยกตัวอย่างรถเบนซ์รถเบนซ์เนี่ยสวยมากเลยแรงดีมากเลยนะคะพี่น้องแต่มันวิ่งไม่ได้ถ้ามันไม่มีน้ำมัน ปากกาดีมากยี่ห้อดีมากเขียนดีแต่มันไม่มีหมึกหรือหมึกหัวมันแตกก็คือชีวิตที่พระเจ้าใช้ไม่ได้ไม่ใช่พระเจ้าไม่อยากใช้คนเหล่านี้ได้รับความรอด แต่ไม่ได้รับบำเหน็จรางวัลในสวรรค์เนี่ยเพราะเจ้าใช้เขาไม่ได้เพราะเขาไม่ไม่ได้ร้อนรนหรือไม่เย็นเลยอย่างเงี้ยนะคะนี่คือสิ่งที่สำคัญเขาเรียกว่ามารก็ไม่มองสวรรค์ก็ไม่ใช้ <laughs> มารไม่มองหมายถึงว่ามารไม่รู้จะทำอะไรกับเขาเพราะเขาก็ไม่ได้ร้อนรนจริงจังอะไรเงี้ยมารไม่ทดสอบทดลองเลยชีวิตก็สุขสบายดีสวรรค์ก็ไม่ใช้ก็ไม่รู้จะใช้ยังไงอะไรประมาณอย่างเงี้ยก็เป็นคริสเตียนที่อุ่นๆเนี่ยนะคะเรื่อยๆเฉยๆไม่มีชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณกับพระเจ้าอะไรประมาณนี้นะคะแล้วพระเจ้าก็เลยบอกว่าพระเจ้าจะคายออกก็คือไม่ใช้ไม่ใช้เขาเนี่ยเขาจะเป็นเป็นเหมือนกับไม่ได้ถูกพระเจ้าใช้นะคะนี่คือสิ่งแรกก็คือลักษณะเลาดีเซียเป็นคริสตจักรที่อุ่นๆไม่ร้อนไม่เย็นลักษณะที่สองก็คือเขามีความเข้าใจผิดในตัวเองหลงตัวเองเนี่ยนะคะเข้าใจผิดอย่างไรข้อที่สิบเจ็ดบอกว่า ข้าเป็นเศรษฐีดูข้านะข้าเป็นเศรษฐีข้าร่ำรวยข้าไม่ต้องการสิ่งใดเลยเจ้าไม่รู้ว่าเจ้าเป็นคนแต่ดูนะพระเจ้าพูดว่าเจ้าไม่รู้หรือว่าเจ้าเป็นคนน่าสมเพชน่าสังเวชสองคำน่าสมน่าสมเพชน่าสังเวชยากจนตาบอดและเปลือยกายพี่น้องเขาเข้าใจผิดอย่างไรบ้าง กอไก่ก็ได้นะคะเขาคิดว่าเขา ร่ำรวยเขามั่งคั่งเนี่ยพระเจ้าอวยพรเขาเนี่ยเขาจิตวิญญาณดีเห็นไหมเนี่ยพระเจ้าเลยอวยพรเขาเนี่ยเขามีความมั่งคั่งในทรัพย์สินแต่งตัวดีมีรถมีบ้านอะไรเงี้ยนะคะมีโบสถ์ใหญ่มีการบริหารจัดการโบสถ์ที่ดีมีความมั่นคงมั่นคงฝ่ายจิตวิญญาณอะไรเงี้ยดูเหมือนดีแต่พี่น้องพระคัมภีร์ใช้คำว่าแต่เขายากจนและขัดสนฝ่ายวิญญาณพระเจ้ามองทะลุเข้าไปข้างในว่าเขายากจนขัดสนฝ่ายวิญญาณหมายความว่ายังไงเขาไม่มีประสบการณ์กับพระเจ้าแล้ว เขาไม่ได้อธิษฐานพึ่งพาพระเจ้าแล้วเขาไม่สามารถสัมผัสการทรงสถิตของพระเจ้าได้เขาไม่สามารถได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้าได้เพราะฟังเสียงพระเจ้าไม่เป็นเขาไม่สามารถสัมผัสความรักของพระเจ้าได้ เขาไม่สามารถสัมผัสการเยี่ยมเยียนมิติฤทธิเดชอะไรใดๆได้เลยนี่คือยากจนฝ่ายจิตวิญญาณนะคะวิญญาณเหือดแห้งไม่มีสันติสุขนะคะจุดนี้แหละพี่น้องทั้งๆที่เขาเป็นเมืองที่มั่งคั่งมีโบสถ์ใหญ่มีการบริหารจัดการที่ดีมีทุกอย่างที่ดีแต่ทุกคนยุ่งไปหมดเลยยุ่งแต่ทำงานแต่ไม่มีเวลารับเข้าใกล้เข้าหาพระเจ้า นะคะเขาเขาทุ่มเทกับวัตถุสิ่งของทุ่มเทกับงานมากมายเขาดูทีวีเขาดูเกมโชว์เขาฟังเพลงชาวโลกเขาเล่นดนตรีเขาทำอะไรเยอะแยะไปหมดเลยแต่เขาไม่ได้นมัสการเจ้าไม่ได้จดจ่ออยู่ที่พระเจ้าไม่มีพระเจ้านั่นเองนะคะมีแต่การงานการรับใช้แต่ไม่มีพระเจ้าในหัวใจเดี๋ยวพี่น้องดูตอนท้ายที่พระเยซูมาเคาะใจของเขานะคะเขาก็ไม่ได้ทำผิดบาปอะไรนะคะเขาไม่ได้ล่วงประเวณีพระเจ้าไม่ได้ตำหนิว่าเขาล่วงประเวณีเขาไม่ได้มีลัทธิเทียมเท็จเขาอยู่ในคริสตจักรเขาไม่ได้โกงเขาไม่ได้อะไรแต่เขาไม่มีพระเจ้าในหัวใจไม่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าไม่มีความรักพระเจ้ารักแต่ตัวเองและทรัพย์สมบัติในโลกนี้รักงานรับใช้แต่ไม่ได้มีพระเจ้าไม่ได้เฝ้าเดี่ยวไม่ได้อ่านพระคัมภีร์ไม่ได้ลึกซึ้งกับพระเจ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะโหวงเหวงว่างเปล่าค่ะสันติสุขมีแต่ความกังวลในชีวิตนี่คือลักษณะนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้อง กลับมานะนี่คือสิ่งที่เขาเข้าใจผิดว่าเขามั่งคั่งแต่แท้จริงพระเจ้าบอกเขาว่ายากจนฝ่ายจิตวิญญาณคือขาดสันติสุขขาดความรักขาดการทรงสถิตของพระเจ้าสิ่งที่สอง เขาบอกว่าเขามียารักษาตาที่ดีใช่ไหมคะแต่พระเจ้าบอกว่าเขาตาบอดที่เขาพระเจ้าบอกว่าเขาตาบอดโอ้น่ากลัวมากเลยนะคะก็คือตาบอดนะคะก็คือหมายความว่ายังไงหมายความว่าตาบอดคือมองไม่เห็นพระเจ้ามองไม่เห็นการสำแดงของพระเจ้ามองไม่เห็นน้ำพระทัยพระเจ้ามองไม่เห็นการขับเคลื่อนของพระเจ้าว่าพระเจ้าจะทำอะไรในโลกนี้คือเป็นคริสตจักรที่มองไม่เห็นพระเจ้านั่นเองนะคะไม่เข้าใจการสำแดงของพระเจ้านะคะเขาคิดว่าเขาตาดีแต่แท้ๆจริงเขาตาบอดเขามีความมั่นใจในตัวเองเวลาเขาทำอะไรเขาก็จะไม่อธิษฐานไม่ปรึกษาพระวิญญาณบริสุทธิ์เขาก็จะคิดเอาแบบของโลกเข้ามาทำเอางานของโลกเข้ามาทำเอางานบริหารฝ่ายโลกเข้ามาทำโดยไม่ได้ถามพระเจ้าพี่น้องแท้จริงพี่น้องการบริหารคริสตจักรเนี่ยพี่น้องก็จะดูนะตอนที่โยชูวาเราเดินล้อมรอบกำแพงเมืองเยริโคนะคะพระเจ้าตรัสกับเขาเขาจึงทำแบบนั้นเราไม่ได้ว่าตอนนี้ต้องมาเดินล้อมรอบทุกคนพระเจ้าไม่ได้ตรัสกับเราเนี่ยหรือหลายๆเรื่องเนี่ยพระเจ้าบอกให้เปโตรเดินบนน้ำพระเจ้าบอกให้คริสตจักรนั้นทำอย่างนี้พระเจ้าบอกให้คริสตจักรนี้เป็นเป็นสิ่งที่พระเจ้าบอกกับเขาสดใหม่ว่าเขาต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องแบบตาดีก็คือมองเห็นทั้งทั้งทั้งที่เรามองเป็นภาพนิมิตอย่างเงี้ยนะคะเราต้องได้ยินเสียงพระเจ้าเราต้องสัมผัสการทรงสถิตเราต้องเข้าใจน้ำพระทัยพระเจ้านี่คือสิ่งที่พระเจ้าบอกว่าเราต้องตาดีนะคะ เหมือนในเอเฟซัสบทที่สามใช่ไหมคะข้อสิบเจ็ด สิบแปดที่เปาโลอธิษฐานว่าขอพระเจ้าทรงเปิดตาเปิดใจให้เขาเข้าใจน้ำพระทัยพระเจ้าเข้าใจความล้ำลึกของพระเจ้าเข้าใจการสำแดงของพระเจ้าเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะนั่นก็คือสิ่งที่เขาเข้าใจผิดนะคะว่าเขามียารักษาตาแต่แท้จริงเขาตาบอดสิ่งที่สามที่เขาเข้าใจผิดก็คือเขาเข้าใจว่าเขาใส่เสื้อผ้าสวยงามเพราะเขามีโรงงานอุตสาหกรรมทอผ้าที่ดีแต่พระเจ้าบอกเขาว่าเขาเปลือยกายโอ้พระเจ้าเราแต่งตัวสวยงามมีเกียรติมีฐานะเราขับรถดีแต่พระเจ้ามองว่าเราเปลือยกายหมายความว่าเราเราน่าอับอายเราไม่มีสง่าราศีเราไม่มีพระสิริของพระเจ้าเราไม่มีชุดขาวปกคลุมเนี่ยน่าอายนะคะหมายถึงว่าเขาดำเนินชีวิตแบบในโลกนี้เขามีทุกสิ่งแต่บนสวรรค์เขาไม่มีอะไรเลยเขาอับอายก็คือเขาไม่ได้บำเหน็จรางวัลไม่ได้มีผลรางวัลไม่มีฤทธิ์อำนาจในการใช้ของประทานไม่มีฤทธิ์เดชอะไรเลยอย่างเงี้ยนะคะเขาเปลือยกายเขามีบางอย่างที่เป็นความบาปที่เขาไม่รู้ตัวคือความบาปที่ไม่มีพระเจ้านะคะเหมือนคนที่ไม่เชื่อก็คือไม่มีพระเจ้าอย่างเงี้ยนะคะไม่ได้สามัคคีธรรมกับพระเจ้าเหมือนที่อาดัมเอวาใช่ไหมคะพอพอเขารู้ว่าเขาเปลือยกายเขาก็หลบเข้าไปหลังต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่คือสิ่งที่เป็นลักษณะของเราหรือคริสตจักรหรืออะไรเงี้ยที่เป็นลักษณะของอ่า ยากจนใช่ไหมคะยากจนตาบอดแล้วก็เปลือยกายมาดูสิ่งที่สามใหญ่ก็คือการเผยพระวจนะที่สามก็คืออย่าว่าเขาอย่างเดียวอย่าตำหนิแต่เป็นสัญลักษณ์นะคะแต่สิ่งหนึ่งก็คือหาทางแก้ไขให้ด้วยพระเยซูให้คำแนะนำอย่างไรในข้อที่สิบแปดบอกว่าให้ไปซื้อทองคำที่หลอมด้วยไฟเพื่อเจ้าจะมั่งมี หมายถึงหมายถึง คุณค่าของพระเยซูคริสต์เจ้าพี่น้องพระเยซูใช่ไหมคะทองคำที่ถูกหลอมการทุกข์ยากลำบากเนี่ยแล้วก็ให้เราซื้อให้เราซื้อทองคำให้เราเห็นคุณค่าการนมัสการเห็นค่าแผ่นดินสวรรค์ไปหาเหมือนขุมทรัพย์อย่างเงี้ยนะคะที่หลอมด้วยไฟใช่ไหมคะแล้วก็เพื่อเจ้าจะมั่งมีไม่ได้ยากจนฝ่ายวิญญาณแต่ว่ามั่งมีในจิตวิญญาณนะคะแล้วก็ให้ไปซื้อเสื้อผ้าสีขาวมาสวมใส่เพื่อเจ้าจะไม่ต้องอับอายและเปลือยกายซื้อยาหยอดตาเพื่อเจ้าจะได้เห็น เห็นไหมคะอะไรที่เป็นอะไรที่เป็นจุดแข็งนั่นคือจุดอ่อนของเราอะไรที่เรามีกลายเป็นสิ่งที่ทำลายเราโอ้เรามียาทาตาเรามีเสื้อผ้าที่ดีเรามีความมั่งคั่งเหมือนกับเราต้องระวังชีวิตว่าอะไรที่เป็นความชำนาญของเราเนี่ยอันนั้นคือจุดอ่อนของเราด้วยที่จะทำให้เราไม่พึ่งพาพระเจ้าไม่มีพระเจ้าไม่ได้แสวงหาพระเจ้าเนี่ยนะคะจุดแข็งกลายเป็นจุดอ่อนนะคะมันก็ต้องไปซื้ออ่าซื้อทองคำนะคะซื้อเอาผ้าขาวมาใส่แล้วก็เอายามาหยอดตาเพื่อเราจะได้มองเห็นพระเจ้ามีชีวิตที่ชอบธรรมบริสุทธิ์ของพระเจ้าอย่างเงี้ยนะคะและสิ่งเตือนอีกสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าบอกนอกจากเตรียมสามสิ่งแล้วนะคะพระเจ้าพูดถึงว่าต้องกระตือรือร้นและกลับใจใหม่ ในข้อที่สิบเก้าเรารักใครเราจะตีสอนเขาเพราะฉะนั้นจงกระตือรือร้นและกลับใจใหม่พี่น้องเวลาที่พระเจ้าเตือนเราเนี่ยอย่าเพียงแค่เสียใจ ในนี้เห็นไหมคะว่าต้องกระตือรือร้นที่จะเสียใจด้วย คือแบบโอ๊ยฉันผิดเราผิด แต่ถ้าผิดแล้วก็รู้สึกผิดเฉยๆไม่ได้ พี่น้องต้องกลับมาแสวงหาพระเจ้าด้วย ในนี้มีคำว่ากระตือรือร้นที่กลับที่จะกลับใจและจงมาแสวงหาพระเจ้า ถ้าเราแค่กลับใจ เราแค่เสียใจ พอเราเจอปัญหาเราก็จะล้มลงอีก ถ้าเราไม่แสวงหาพระเจ้าเพื่อรับกำลังและฤทธิเดช การกลับใจที่แท้จริงคือเสียใจแล้ววิ่งเข้าหาพระเจ้า แสวงหาพระเจ้ารับกำลังจากพระเจ้าให้พระเจ้าสถิตอยู่กับเรา นี่คือสิ่งที่พระเจ้าเตือน เขาต้องกลับใจแล้วก็แสวงหาพระเจ้านะคะ สิ่งที่สุดท้ายก็คือเราต้องเปิดประตูใจ พี่น้องพระคัมภีร์ที่บอกว่าพระเยซูมาเคาะ มาเคาะ เรามักใช้กับคนไม่เชื่อ ซึ่งไม่ใช่บริบทที่ที่ถูกต้องนะคะแม้ท่านจะใช้ได้ก็ตาม แต่การที่พระเยซูมาเคาะที่ประตูหมายถึงบริบทคือคริสตจักรเลาดีเซีย หมายถึงผู้เชื่อเก่าที่ไม่ร้อนไม่เย็น พระเจ้ามาเคาะพี่น้อง พระเจ้าอาจจะเคาะด้วยสถานการณ์ชีวิต เคาะด้วยการตีสอน เคาะด้วยอะไรก็แล้วแต่ เคาะด้วยคำเผยพระวจนะ เคาะด้วยอะไรก็ตามเนี่ย ท่านรู้ไหมว่าพระเจ้าเรียกท่านอย่างไร ท่านต้องเปิดใจ เปิดใจ ประตูเนี่ยลูกบิดมันอยู่ข้างใน เราต้องเปิด พระเยซูมาเคาะแล้ว อย่างเงี้ยนะคะ พระเยซูเคาะเพื่ออะไร เพื่อเราจะได้ยินเสียงพระเจ้า พี่น้องเห็นไหมคะ เคาะเพื่อที่พระเยซูที่จะได้ยินเสียงพระเจ้า ก็คือเราต้องเปิดชีวิตของเราที่จะรับรู้ความสัมพันธ์เนี่ย การฟังเสียงพระเจ้าหมายความว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่และพระเจ้าจะคุยกับเรา ถ้าพระเจ้าตายแล้วหรือเราตายแล้วเราจะไม่ได้ยินเสียงพระองค์เราต้องมีหูฝ่ายวิญญาณมีตาฝ่ายวิญญาณที่จะรับรู้การทรงสถิตรับรู้เสียงของพระเจ้าเข้าใจเรื่องเสียงคุยกับพระเจ้าได้วันเขาเรียกว่าการสามัคคีธรรมแบบส่วนตัวใช่ไหมคะพระเจ้าไม่ใช่อิฐปูนเห็นไหมพระเจ้าสร้างเรามาเพื่อพูดคุยหรือสามัคคีธรรมกับพระเจ้าได้พระเจ้ามาเคาะพี่น้องเคาะเคาะด้วยหลายเสียงมากเลยเราได้ยินไหมได้ยินเสียงพระเจ้าไหมเมื่อเราได้ยินเสียงพระเจ้าเราก็เปิดประตูใช่ไหมคะก็คืออะไรคะคุยกับพระเจ้าทานอาหารเอาพระเจ้ามาทานอาหารและพระองค์ก็ทานอาหารร่วมกับเราหมายถึงเชื่อพึ่งพาไว้วางใจการที่เราจะเชิญใครสักคนหนึ่งมาทานอาหารที่บ้านของเราเรารักเขาเราอยากจะปรารถนาดีกับเขาเราอยากให้เขามีส่วนในชีวิตของเราแชร์ชีวิตกันก็คือการที่เราต้องรื้อฟื้นความสัมพันธ์เฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้าค่ะพี่น้องอ่านพระคัมภีร์ นมัสการฟังเสียงพระองค์ให้พระเจ้านำวันต่อวันให้ท่านสัมผัสการทรงสถิตสัมผัสความรักฤทธิเดชของพระเจ้าทุกวันทุกวันเลยนะคะส่วนตัวของท่านนั่นคือเปิดประตูใจของเราให้พระเจ้านะคะเพราะนี่คือสิ่งที่พระเจ้ามาเตือนนะคะ เป็นสิ่งที่พระเจ้ามาเตือนเราต้องเปิดใจของเราเอเมนไหมคะและสุดท้ายคำสัญญาก็คือถ้าเรายอมรับคำเตือนนี้กลับมาแสวงหาพระเจ้ากลับมาเปิดใจของเรารับรู้การทรงสถิตแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ยอมให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ขับเคลื่อนและทำงานและครอบครองเปิดประตูใจคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ครอบครองใจเรานั่งอยู่ในใจเราทำอะไรก็ถามพระเจ้าทำอะไรก็อธิษฐานถามพระเจ้าให้พระเจ้ามามีส่วนร่วมในชีวิตของท่านแล้วท่านจะเห็นสิ่งสุดท้ายคือชัยชนะ ในข้อที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองบอกว่าผู้มีชัยชนะจะนั่งกับเราบนพระที่นั่งของเราเรามีชัยชนะนั่งเหมือนที่เรานั่งกับพระบิดาใครมีหูจงฟังข้อนี้เตือนสุดท้ายก็คือเราต้องมีชัยชนะพระเจ้าไม่ปล่อยให้เราเป็นเหมือนคริสตจักรเลาดีเซียแต่พระเจ้าลุ้นเราอยู่ว่าให้เรามีชัยชนะร่วมกับพระองค์เอเมนไหมคะ เราอธิษฐานด้วยกันดีไหมคะให้เรามีชัยชนะให้เราไม่เป็นเหมือนคริสตจักรเมืองเลาดีเซียแต่เราจะเป็นคริสตจักรที่พระเจ้าโปรดปรานและรักให้เรามีชีวิตชีวากับพระเจ้าด้วยกันนะคะอธิษฐานด้วยกันข้าแต่พระเจ้าเราอธิษฐานด้วยกันในเวลานี้ขอพระเจ้าสถิตอยู่กับเราทุกวันให้เรารับรู้การทรงสถิตของพระเจ้าให้ตาของเราได้เห็นพระองค์ได้เห็นพระเยซูมาเคาะอยู่หน้าประตูใจเราให้เราได้ยินเสียงเคาะของพระองค์ให้เราสัมผัสความลึกซึ้งความรักของพระองค์วันต่อวันขอพระเจ้าสำแดงและก็เปิดเผยน้ำพระทัยของพระองค์ต่อเราทุกวันที่เราจะเดินไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เข้าใจแผนการของพระองค์พระองค์เจ้าข้าเราไม่ละเลยหรือหลงลืมพระองค์แต่เราจะเชิญพระเยซูเข้ามาในหัวใจของเรามาเป็นหุ้นส่วนชีวิตของเราพระองค์เจ้าข้าเราจึงขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะเจ้าอวยพรค่ะ